พระธรรมคำสอนหัวข้ออินทรีห้ากับพละห้ต่างกันอย่างไรอินทรีห้าและพละห้ประกอบด้วยธรรมะในในเรื่องศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาเหมือนกันแต่อินทรีห้าคือความเป็นใหญ่และพละห้คือความไม่หวั่นไหว อินทรีห้าศรัทธาคือสัตทินรีมีความเป็นใหญ่ในสภาวะธรรมหรือสภาพธรรมของตนเองคือการน้อมใจเชื่อวิริยะคือวิริยินรีมีความเป็นใหญ่ในการประคองจิตประคองใจประคองกุศลที่เกิดขึ้นมาแล้วหรือการรักษาสภาพกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สติคือสตินซีมีความเป็นใหญ่ในการระลึกได้รู้ตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวรู้กายรู้ใจจดจำสภาวะของทางกายทางใจได้สมาธิคือสมาธินซีมีความเป็นใหญ่ในการไม่ฟุ้งซ่านจิตใจตั้งมั่นปัญญาคือปัญญซี มีความเป็นใหญ่ในการเห็นตามความเป็นจริงมีความรอบรู้ในทางที่จะดับทุกพ้นทุกข์สัตินรีเปรียบเสมือนการหาภาชนะดีๆมาใส่น้ำวิริยินรีเปรียบเสมือนการเติมน้ำสะอาดแทนน้ำสกรปรกเสมอเสมอสัตินรี เปรียบเสมือนการระวังไม่ให้สิ่งใดหล่นลงไปในน้ำสมาธินีเปรียบเสมือนการเลือกภาชนะใส่น้ำการถือภาชนะใส่น้ำไวน้นิ่งๆและไม่ให้สิ่งใดมากระทบหรือทำให้สะเทือนหรือหวันไหวปัญญินีเปรียบเสมือนการเห็นและการนำสิ่งสกรปรกออกจากน้ำ อินทรีห้าคือความสามารถในหลักธรรมนำทางจิต5ประการซึ่งเปรียบเทียบได้กับหกข้อธรรมต่างๆดัง,งนี้สัตทินรีหรือศรทัทธาคือความศรัทธาในโพธิปักเจียธรรมซึ่งเป็นธรรมที่นำไปสู่การตัดสู้วิริยินรีคือความเพียรในสัมมาประธานสี คือกุศลที่เกิดแล้วก็รักษาไว้ประคองไว้กุศลที่ยังไม่เกิดก็ทําให้เกิดพยายามทําให้เกิดขึ้นแล้วถ้าอกุศลที่เกิดแล้วก็ละเสียแล้วถ้าอกุศลที่ยังไม่เกิดก็อย่าให้เกิดสตินีคือสติความระลึกได้อยู่ในหัวข้อธทมก็คือสติปัฏฐานสีสมาธินี คือความตั้งใจมั่นในฌานทั้ง4ีฌานทั้ง4ก็คือรูปฌานทั้ง4ก็คือจะต้องมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาก็คือเป็น5องค์ประกอบที่จะทำให้เกิดฌานทั้ง4ปัญญสีคือความเข้าใจในอริยสัจสี่ ความจริงสี่ประการที่ทําให้พ้นทุกข์พละห้าศรัทธ,ธาพละมีความไม่หวั่นไหวในความไม่มีศรัทธ,ธาหรือความเชื่อวิริยินวิริยะภละมีความไม่หวั่นไหวในความไม่เกียจค้านสติพละมีความไม่หวั่นไหวในความไม่ประมาท สมาธิพละมีความไม่หวั่นไหวไปเพราะความฟุ้งซ่านก็คือมีจิตใจที่ตั้งมั่นนั่นเองปัญญาภละมีความไม่หวั่นไหวไปในความไม่รู้คือมีวิชามีความรู้แล้วนำทางไปสู่การตัดสู้และการพ้นทุกข์การดับทุกข์นั่นเอง สรุปรวมความแล้วไม่ว่าจะเป็นพละ5ห,หรืออินทรีหา้าจะประกอบด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาซึ่งสติเนี่ยเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานหรือตัวจัดการที่จัดการความสมดุลของระหว่างศรัทธากับปัญญาต้องให้สมดุลกันไม่มีอะไรมากกว่ากันถ้ามากไปเนี่ยก็จะเกิดข้อเสียโดยใช้สติเป็นตัวควบคุมให้เกิดสมดุล แล้วก็สติก็ยังต้องควบคุมวิริยะกับสมาธิให้สมดุลกันเพราะว่าถ้าเกิดวิริยะมากเกินไปก็ฟุ้งซ่านสติมากเกินไปก็ง่วงเหงาเหานอนนะครับก็สรุปใจความได้ประมาณนี้ขอให้เจริญในธรรมนะครับสำหรับผู้ฟังทุกๆท,ท่านสาธุสาธุ